หนังสือกรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค มุ่งหน้าไปสู่อรูปภพ มนุษย์ผู้มีความเพียรกล้า อุตสาหะพยายามเจริญสมถกรรมฐานชั้นสูง จนได้บรรลุอรูปฌาน สำเร็จเป็นอรูปาวจรกุศลกรรมแล้ว ท่านย่อมจะได้รับผลวิบากอันเพลิดเพลิน กล่าวคือเมื่อสิ้นชีวิตขาดใจตายไปจากโลกมนุษย์นี้แล้ว ท่านก็จะถูกวิบากแห่งอรูปาวจรกุศลกรรม เข้ามาแสดงตนเป็นมัคคุเทศก์ ชี้อัญเชิญให้ท่านบ่ายหน้าตรงดิ่งไปอุบัติเกิดเป็นพระพรหมผู้วิเศษชั้นเลิศ สถิตอยู่ณอรูปภพพรหมโลกทันทีทันใดเลยทีเดียว โดยมิได้พักต้องเที่ยวแวะเวียนเกิดเวียนตายในเทวโลก หรือรูปภพพรหมโลกอะไรที่ไหนให้เป็นการเสียเวลาไปเปล่าๆ และเมื่อเขาไปอุบัติเกิดเป็นอรูปพรหมผู้วิเศษ ในอรูปพรหมโลกแล้วนั้น ก็พลันปรากฏว่า เป็นพระพรหมผู้วิเศษแปลกประหลาดเหลือหลาย จิตใจของเขานั้นยังมีอยู่ แต่ว่า หัวหูและตาตีนมือเป็นอาทิ อันเป็นส่วนรูปกายของเขาทั้งหมด แม้แต่สักนิดหนึ่งก็ไม่ปรากฏมีอยู่ให้เห็น สถิตเป็นสุขอันประณีตอยู่ด้วยภาวะไม่มีรูป เป็นพระพรหมผู้วิเศษเสวยพรหมสมบัติอันสูงสุด ยากที่มนุษย์เช่นเราท่านผู้เป็นคนสามัญจักอย่างถึงได้ อยู่ในอรูปภพพรหมโลกนั้นไปเป็นเวลานานนักหนา ลำดับนี้ขอให้ท่านผู้มีปัญญาจงรับทราบไว้ว่า อรูปภพพรหมโลกนั้นมีอยู่ทั้งหมด4ภูมิด้วยกัน โดยมีอัฏฐวรรณนาตามลำดับ ดังต่อไปนี้